ทาง
ครับทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายเนาะ
ใครก็รู้กันดี แต่หัวใจ
ครับทักทาย FC ทั่วโลกเด้อจ้า
ที่มี ไม่ยอมก้มหัว
วันนี้ก็จะพามาชมวิวกันอีกเนาะพี่น้อง
นี่คือเส้นทางนักสู้ล้มกี่ครั้งก็ยังลุกใหม่ ไม่มีใครหยุดหัวใจ
มื้อนี้เราก็สิไปที่สารคามกันเลยจ้า
ที่มันศรัทธาใน
ไปดูวิวสวยๆกันนะฮะ
ความฝัน
พาไปชมไปพร้อมกันได้อเนาะพี่น้อง
นี่คือเส้นทางนักสู้ล้มกี่ครั้งก็ยังลุกใหม่ ไม่มีใครหยุดหัวใจที่มันศรัทธาในความฝัน
คือบรรยากาศดีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ บ้านนอกของนาเฮา
ที่มันศรัทธาในความฝั
นี่ก็คือทุ่งนาเนาะพี่น้อง
น
ที่สารคามเนาะปีนี้นาก็บ่งามปานใดเด้อพี่น้อง คือบ้านนอกเฮาก็สิประมาณนี้แหละ เดี๋ยวมาชมวิวไปพร้อมๆกันนะครับ
นี่คือเส้นทางนักสู้ล้มกี่ครั้งก็ยังลุกใหม่ ไม่มีใครหยุดหัวใจที่มันศรัทธาในความฝัน ว้าวนี่คือเส้นทางนักสู้ล้มกี่ครั้งก็ยังลุกใหม่ ไม่มีใครหยุดหัวใจ ที่มันศรัทธา
ครับทักทาย FC ทั้งฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะ
ฝัน
มาชมวิวสวยๆไปพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อ
ที่มันศรัทธาในความฝัน
โดนๆที่ได้ผ่านไปเนาะพี่น้อง คือบ้านเรือนก็สิปกติดีเนาะตามประสาบ้านนอกเนาะพี่น้อง บ่จำเป็นต้องสวยหรู แค่กินอยู่อย่างพอเพียงก็พอนะฮะ
เมื่อคืนมันมืดมิดจนแทบหายใจ แต่ในใจยังคงมีไฟ แม้ลมแรงพัดโบเท่าไร
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจด้วยนะครับ
ไม่ว่าเจอพายุสักกี่ครั้ง
เดี๋ยวเรามาชมวิวไปพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อ
แสงตะวันยังส่องทางให้ ล้มแล้วลุกยืนขึ้นใหม่ วันพรุ่งนี้จะสดใสกว่าเดิม
มีทั้งทุ่งนาป่าอ้อย แล้วก็สวนยางเนาะพี่น้อง สวนยูคาเด้อ
เส้นทางที่ยาวไกลไม่เคยง่าย
กราบทักทาย FC ทั่วโลก แล้วก็ทั่วประเทศไทย ประเทศลาวเนาะ
ความหวังยังคงเป็นแสงไฟ ไม่ว่าเจอพายุสักกี่ครั้ง แสงตะวันยังส่องทางให้ ล้มแล้วลุกยืนขึ้นใหม่
สวนยางก็สิมีหลายเด้อพี่น้อง
วันพรุ่งนี้จะสดใสกว่าเดิม
เกษตรกรเริ่มปลูกยางกันแล้ว
แม้เมฆครึ้มบดบังฟ้า แต่อย่าลืมฟ้ายังอยู่ข้างหลัง แค่เชื่อมั่นในเส้นทาง
สวนอ้อยก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย แต่ออนซอนในป่ายางเนาะ นี่คือสวนยางพาราเนาะ แล้วก็สวนอ้อย
แสงตะวันยังส่องทางให้ ล้มแล้วลุก
ทั้งสวนอ้อย สวนยางพารา แล้วก็ทุ่งนาแสนดี
วันพรุ่งนี้จะสดใสกว่าเดิม
รู้สึกว่าปีนี้ข้าวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เนื่องจากโดนฝนเล่นงานเยอะ พี่น้อง ฝนตกบ่หยุดบ่ยั้งเลย
เมื่อคืนมันมืดมิดจนแทบหายใจ แต่ในใจยังคงมีไฟ แม้ลมแรงพัดลมเท่าไร
ทุ่งนาโล่งสบาย
ไม่ว่าเจอพายุสักกี่ครั้ง แสงตะวันยังส่องทางให้ ล้มแล้วลุกยืนขึ้นใหม่ วันพรุ่งนี้จะสดใส
นี่คือทุ่งนาจังหวัดสารคามนะฮะ จังหวัดมหาสารคามนะพี่น้อง มีทั้งสวนยางสวนอ้อยเลย
เส้นทางที่ยาวไกลไม่เคยง่าย แต่หัวใจยังเดินต่อไป ความหวังยังคงเป็น
วันนี้เราเดินทางก็ปลายทางมุกดาหารนะฮะ
ไม่ว่าเจอพายุสักกี่ครั้ง แสงตะวันยังส่องทางให้ ล้มแล้วลุกยืนขึ้นใหม่ วันพรุ่งนี้จะสดใสกว่าเดิม
ตลอดเส้นทางก็จะมีแต่ทุ่งนานะ บรรยากาศดีแฮง
แม้เมฆครึ้มบดบังฟ้า แต่อย่าลืมฟ้า
ส่วนมากจะมีสวนอ้อย แล้วก็ที่นา
แค่เชื่อมั่นในเส้นทาง
ข้าวปีนี้ก็โดนฝนเล่นงานนะ เหมือนจะมีเพลี้ยลงนะ
ยังส่องทางให้ ล้มแล้วลุกยืนขึ้นใหม่
อาจจะไม่ได้ผลผลิตเต็มที่นะพี่น้องปีนี้
สดใสกว่าเดิม
นี่ก็คือบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเนาะ ที่มหาสารคามเฮา ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ
โลกดับลงมืดมน
ยังเป็นมือใหม่อยู่เนาะ ฝากติดตาม ฝากคอมเมนต์ เพื่อที่ไปปรับปรุงเนาะ
ฟ้าครึ้มเท่าไรฉันไม่หวั่น
วันนี้ก็จะขออนุญาตใช้สองภาษานะ
ก้าวต่อไป แม้ไม่มีใคร แสงสุดท้ายในใจฉัน จะไม่ดับ
อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้ด้วยนะครับ
ถึงจะเหนื่อยล้าเพียงใด หัวใจยังสู้ต่อไป
บรรยากาศบ้านนอกเฮาก็สิพอประมาณนี้แหละ
ลมหนาวพัดผ่านก็ช่างมัน
จะเป็นท้องทุ่งนา 90% เลยนะฮะ
ยังคงนำทางฉัน
ปีนี้ก็เกิดน้ำท่วม นี่เดือน 10 เดือน 11 แล้วยังน้ำท่วมอยู่นะ
ยังคงเดินหน้าด้วยศรัทธา แสงสุดท้ายในใจฉัน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะฮะ
จนวันสุดท้าย
ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ เจอกัน EP หน้านะฮะ